มื้อนี้เบิงฟรีตลอดซอดแจ้งนะแม่หมอลำใจเกินร้อยเดินทางมากับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยมื้อนี้แจกทองสามรางวัลรางวัลละ สามพัน บาทอย่าลืมมาฝา เอ็ม ร้อยมาพร้อมเจ้าทรงฝาเดียวถ้าเจ้าบุญหลายเจ้ากาซีไดคือกันโอ้ป้า สนามโพดโพบักแตงโมบักทุเรียนบักมังคุดแม่มือแรงมือแรง อันดาอาตอมมาแล้วนะครับเพิ่นมาปู่สาถาแล้ว เมียหน่อยศิริชัยก็มาพร้อม บอนนบ่ได้เว้าขีดตัวเด้พี่น้อง นี่เมียน้อยหัวหน้าข่อยมีสุขบ้านเอาโลดหัวหน้าข่อย <laughs> นะครับอ้ายปุ่นเมีย หัวหน้าข่อยคือสิมีเมียน้อยอยู่หลายหม่องแท้เนาะ ปราสาทอีหลีแม่อลังการงานสร้างมันเป็นงาน เอ บี เอ บี ของแอดมินแนนของพี่แนน เอ บี เพิ่นเทศบุญแจกข้าวหาอันพอเพิ่น นะครับ เป็นเป็นงานของ เอ บี นะครับเป็นงานของแอดมิน เอ บี พี่แนนครับพี่แนนบ้าน เอ บี นะครับโอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน กับนั่นเบิร์ดก็มาเจ้าเบิงแม่เอาแม่มาหอดกับนั่นพี่นะพูนะ โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนมาเด้อมาก่อนนางหนามาซาบ่ได้เบิงนะครับ ไม่มีเดือนมีดาวกดรูปหัวใจนะครับ เมื่อคืนขอบคุณค่ากาแฟจากอีเมลมาจากผู้เรือผู้เรือ อีแม่ผู้น้อยๆนึงดอกเพิ่นเพิ่นยางมาหาบอนนอยู่หลังเวทีบอนนไล่สดจบพอดีเอาค่ากาแฟมาให้เพิ่นว่าโอ้ขอบคุณแม่หลายๆเด้อผู้น้อยๆที่จอยนึงดอกค่ะเบิ่งไล่สดขออยู่เจ้ากินข้าวหลายๆเด้ออีแม่ทั้งผู้เลีย ผู้เลียมาจ้างใจเกินร้อยเด้อปีหน้านะครับอยากได้ใจเกินร้อยหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองก่อนแกน หมอลำศิลปะวัฒนธรรมหมอลำร่วมสมัยหัวหน้าบอยศิริชัยและซอแอนอรดีนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สามหาจองก่อนใดก่อนแม่งัวหน่อยตัวเดียวหัวหน้าก็เอาเอาบกฮงถุงเดียวมามัดจำไว้เพิ่นก็เอาคือเก่านะครับอลังการงานสร้างศาสตร์มากแม่เบิงศาสตร์ศาสตร์เต็มทุกพื้นที่นะครับเบิงโพดโพอีหลีโอ้ ยโพดโพด สะออน พิษณุโลกฟ้าสลัวอารมณ์แรงตอนนี้นะครับ อันดับแรกคือส่งกำลังใจให้ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินคุณแม่พรอาภีรดีนะครับเพิ่นเจอพายุถล่ม นะครับ สู่ๆเด้อทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับ บ่บ่อยากให้ผู้ใดเจอแล้วเนาะแม่ถ้าเจอมากมันก็เสียหายหลายอย่างแล้วเนาะมันเป็นหมอลำกลางแจ้งไหม นะครับ